สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะโดยมีรันรันรันดาแล้วก็
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ อันอัญชุลีสาวหน้ามนคนหน้าบานจ้า
อ่านะคะ ก็มาพบเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาก่อนรับประทานอาหารนะคะเราก็จะมาเสพเรื่องราวดีๆกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีมาฝากคุณผู้ชมมากมายเช่นเคยเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ มาเดินทางการเดินทางเป็นไงบ้างรถติดไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็ยังสะดวกอยู่นะคะพอช่วงเช้าก็ยังมีรถติดเป็นบางช่วง
ค่ะ อืม
ก็เวลาเดิมอะค่ะ ปกติ เจ็ดโมงถึงแปดโมงแบบติดแน่นมากอะไรอย่างงี้นะคะ
นะคะ อืม ค่ะ
แต่ว่าค่ำคืนนี้แล้วสิคะ อา
ทำไมคะ
ช่วง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็จะมีการปิดถนน
อืมใช่นะคะ
นะคะกับงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ของเราที่เราได้พูดกันไปเมื่อวานนี้เองค่ะ
อืม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีอีก สอง เส้นทางนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันว่าจะมีปิดการจราจรที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะคะอ่ะช่วงหน้ามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเอ่ย
นี่เกี่ยวกับช่วงหน้านะคะ น้องอันมีเรื่องราวดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนวดนะคะอาจจะเป็นนวดสปา
อืมค่ะ
นวดแบบอโรมานะคะ แต่มีวิธีวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่แปลกประหลาดเพิ่มมาอีกวิธีหนึ่งจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม อ๋อ
นั่นคือเป็นการนวดสปาด้วยงูนั่นเองค่ะ อุ้ยฟังแล้วขนลุกอ่ะ <laughs> อ้ออุบไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวอุบไปก่อนละกัน นะคะส่วนรันนะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผลการวิจัยค่ะ ห้า ปัจจัยการฆ่าตัวตายมาฝากกันนะคะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ไปพบสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ